สวัสดีครับผมจรัส คุ้มไข่น้ำผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีเขต 8 อดีตพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลนะครับ ปัจจุบันพรรคประชาชนนะครับ จากวันที่ 7ที่ผ่านมานะครับพรรคก้าวไกลถูกยุบเราจำเป็นที่จะต้องย้ายมาอยู่พรรคใหม่คือพรรคประชาชน ดังนั้น จึงอยากประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ตอนนี้พรรคประชาชนเป็นพรรคใหม่อดีตพรรคก้าวไกลนะครับจึงอยากประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกท่านมาร่วมเป็นสมาชิกของพรรคประชาชนนะครับซึ่งเราคงต้อง ลุกขึ้นมาเดินต่อในนามพรรคใหม่นะครับจึงอยากเชิญชวนและประชาสัมพันธ์ทุกท่านนะครับที่ สนใจอยากจะสมัครเป็นสมาชิก ของพรรคประชาชนซึ่งเราเองก็ รณรงค์ในเรื่องของการรับสมัครสมาชิกอย่างต่อเนื่องนะครับ ช่องทางการรับสมัครนะครับไม่ว่าจะเป็น ช่องทางออนไลน์แล้วก็ ช่องทาง on ground นะครับท่านสามารถคลิกลิงก์เข้าไป สแกน QR code แล้วก็สมัครเข้าไป ในช่องทางออนไลน์ได้เลยนะครับแล้วอีกช่องทางหนึ่งก็คือในส่วนของเขตพื้นที่นะครับพื้นที่เขต 8หลายตำบลเราก็พยายามที่จะ ไป ปักหมุดแล้วก็ เปิดบูธรับสมัครพี่น้องประชาชน ในทาง on ground นะครับท่านนำบัตรประชาชนมาแล้วก็ ส่วนของผู้ช่วยทีมงานก็จะ รับผิดชอบลงทะเบียนรับสมัครให้ท่านเองอย่าลืมนะครับฝากทุกท่านร่วมเดินทางไปกับเราเราจำเป็นต้องรีบที่จะกอบกู้พรรคของเรา กลับคืนมาให้เร็วที่สุดเพื่อที่เราจะเดินต่อตามอุดมการณ์ สิ่งที่เรา คาดหวังเอาไว้ว่าเราจะต้องต่อสู้ไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ